สวัสดีครับ ผมปอนะครับ ที่ปรึกษาการขายของ บี เอ็ม Used Car สาขาพระราม สี่ นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวปอจะเอ่อขออนุญาตนะครับ แนะนำรถ หนึ่ง คันนะครับ เป็นรถน่าใช้งานแล้วก็อเนกประสงค์นะครับเอ่อประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เอ่อใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็คือเจ้า X1 นะครับ ยี่สิบ ดี M Sport นะครับ F สี่สิบแปด คันสีดำคันนี้เลยครับ X1 M Sport คันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเอ่อได้ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ เป็น M Sport นะครับ part มาเลยก็คือกันชนหน้านะครับ ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ side skirt แล้วก็ด้านภายในที่เอ่อเรียกได้ว่า M Sport เต็มรูปแบบ ภายในคันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสภาพนะครับ เหมือนที่เราเห็นเลยก็คือใหม่มาก แล้วก็พวกตัวออปชันเนี่ยนะครับ ก็ใส่มาเรียกได้ว่าครบเลยนะครับ อย่างที่เรียนว่า M Sport เนี่ย ก็จะมีตัวพวงมาลัยนะครับ ที่เป็นพวงมาลัย สาม ก้าน พร้อมมาด้วย Paddle Shift นะครับ แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยหุ้มด้วยหนัง Nappa นะครับนะครับ ด้านบนของคอนโซลก็จะมีตัวเรียกได้ว่าเอ่อ Head Up Display นะครับ ที่เวลาที่ใช้งานเนี่ย เราก็จะเห็นตัวเลขที่เป็นดิจิตอลเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับ เวลาขับขี่นะก็เอ่อสะดวกแล้วก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้ค่อนข้างครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ สภาพใหม่มากครับ นะครับ ตัวภายในสีจะเป็นแบบสีเรียกว่าน้ำตาลมอคค่านะครับ อ่านะครับ เห็นไหมฮะสภาพเบาะ เรียกได้ว่าใหม่มากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัว เอ่อช่องที่เป็นตัว Type C เอาไว้ให้สามารถใช้งาน ชาร์จมือถือชาร์จ iPad อะไรต่างๆ ได้หมดแล้วนะครับ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับรุ่นนี้ ของเลขไมล์คันนี้นะครับก็ ไมเลจเนี่ยวิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเฉลี่ยรถเนี่ยก็คือรถปี สิบเก้า นะครับ ถือว่า เอ่อเฉลี่ยวิ่งใช้งานเนี่ยปีละประมาณ สองหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นตัวดีเซลเนี่ยถือว่าวิ่งค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวจอนะครับ ก็จะเป็นแบบลักษณะที่เป็นทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับนะครับ ในการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถือสัมภาระมา สองมือนะครับ เราสามารถเปิดฝาท้ายโดยการใช้เท้านะครับ นะครับ แกว่งไปที่ กันชนหลังนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัติได้เลยครับนะฮะ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ สภาพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก แล้วก็พื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมากครับ นะครับ เวลาที่เราจะปิดฝาท้ายนะครับ ก็ทำแบบเดิมนะครับนะครับ แกว่งเท้าเข้าไปนะครับ ประตูเนี่ยก็จะปิดให้อัตโนมัติเลยครับ สะดวกสบายมากๆเลยครับ ในส่วนของยางนะครับ คันนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่ายางนะครับเพิ่งมีการเปลี่ยนใหม่มานะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเอ่อยางเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยทีเดียวครับ X วัน ยี่สิบ ดี M Sport คันนี้นะครับ ก็เป็นตัวเครื่องยนต์บล็อกใหม่แล้วนะครับ ที่เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ นั่นคือตัวด้านหลังนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะมีท่อคู่มาให้นะครับ นะฮะเนี่ยฮะรุ่นก็จะมีบอกเลยครับว่าเป็นตัว X วัน ยี่สิบ ดี M Sport นะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ รถคันนี้นะครับ ก็เหมือนที่เราเห็นรายละเอียดไปนะครับ รถที่น่าใช้งานแล้วก็เรียกได้ว่า ราคาเหมาะสมแล้วก็ บี เอส ไอ ยังเหลือนะครับนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถตัว X วัน นะครับ ยี่สิบ ดี M Sport นะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคานะครับน่าสนใจมากและคืออยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านเท่านั้น นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่ารถปีใหม่ไมล์น้อย บี เอส ไอ เหลือนะครับ แล้วก็ราคาดีมากๆเลยครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพจของพวกเรานะครับ บี เอ็ม Used Car สาขาพระรามสี่นะครับนะครับ รอบหน้านะครับ เดี๋ยวมีรถที่จะเข้าใหม่แล้วก็น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอกันอีกทีนะครับนะครับนะครับ ศูนย์เรานะครับก็ตั้งอยู่ตรงบริเวณนะครับพระรามสี่นะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนพระรามสี่ แล้วก็สามารถเข้าตรงสุขุมวิท ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสอง ได้เช่นกันนะครับ ก็วันนี้นะครับปอขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังไงนะครับรถน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เป็นรุ่นยังไงเดี๋ยวติดตามกันทีนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ